แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ที่ดาวได้ข่าวหูรันจัดเลยได้ข่าวเขา
ไอ้ดอกฟรีๆมัน feel แบบขับรถไปเล่นกันอย่างเงี้ย feel แก๊งอ่ะยื่นตีได้อ่ะคือแบบไม่พอใจอะไรก็ยื่นตีแต่ว่าเวลายื่นอ่ะ
ผมรอดูพี่กระทืบหมึกครับเพราะว่าไอ้หมึกมันหนีนะมันหนีนะมือผมไปไงผมกระทืบมันทุกที่แล้วที่นี่ผมยังไม่กระทืบเลยมันหนีผมพี่ไป
โอ้โหเอ็งก็อยากกระทืบมันเหมือนกันเหรอเนี่ย
ครับผม
การล็อตที่ 25 ของไดเบิลเฮด
ไอ้คนดูก็พิมพ์อะไรกัน DMH สโกแลนโก
สโกแลนฮะ
โกแลนสโกทำไมต้องเป็นสโก
สโก
แล้วมันสเก็ตป่ะ
สเก็ต
เนี่ยจบ
น้ำเงิน200,000เลขอะไร
ได้มากับไอเนอร์คนละเบอร์
1933คิมเหรอ
แม่นนะน้อง
คิมหรือพี่เกต
ไม่ตังค์เลยแทงเองไม่ถูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
กูว่ากูเปลี่ยนลุคแล้วนะโอ้โหมาเฟียสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่พี่จะโทรถามเมื่อกี้นี้จะถามเรื่องบ้าน
ครับพี่ว่าไงพี่ชาย
พี่ก็กล่าวว่าแบบเดี๋ยวรอ ก็เห็นเขาประกาศว่าเขาอัพแล้วไงพี่ก็เลยไม่ได้อะไรก็เลยมันรอหลายวันแล้วก็โทรถามไงว่ามันเอง move อะไรยังไงแต่
move อะไรยังไงคือไงพี่
move ไปนี่ไง มันเพิ่มอะไรอ่ะพ็อปใช่ไหม
เออพ็อป10 อันผมไม่ได้กด up เลยพี่เกตผมถือเงินท้องอยู่เพราะผม เพราะว่าตอนแรกตอนที่จะกด up อ่ะมัน up ไม่ได้ใช่ไหมพี่ก็เลยไปบอกนายกแต่พอตอนนี้ก็วุ่นผมโฟกัสเรื่องไปเชียร์สปอร์ตมาพี่เสียงแหบเลยตอนกี้ตอนที่พี่โทรมา
น้องอย่าเพิ่ง up เลย
เออทำไมอะพี่ ทำไมมีไรดำเหรอพี่
อย่าเลย
ทำไมพี่เกต
แล้วเป็นไงบ้างชนะไหมสปอร์ต เฮ้ยรถกูลบโอ้ห่วยเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่
รถลบ เป็นไง
รถแพงซะด้วยนะพี่เนาะเมื่อกี้
ชนะไหม
เสมอลักกี้พี่เสมอครับเสมอ
อ่ะเสมอเหรอ
ใช่พี่
เสมอก็ยังไงต่อมัน
ก็ผมยังอยู่ที่5พี่ก็ไม่รู้ตกรอบแหล่ไม่ตกรอบแหล่พี่แต่ว่าก็ต้องลุ้นนะพี่ต้องบอกว่านัดสุดท้ายผมเจอ ไม่ค่อยแข็งมากพี่แต่ก็ไม่ได้ดูถูกเขานะพี่แต่หมายถึงว่าเจอถ้าเทียบจากอันดับไปพี่เขาอยู่ที่สุดท้ายพี่นึกออกไหมในสายผมอ่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าแต่ลักกี้แต่ขวานซิ่ง กับ SMD เจอก็สูสีพี่เจอลูกกี้กับไลเกอร์ก็ยังแข็งอยู่พี่ เผื่อเจอลูกบ้าอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับ
สู้ๆน้อง
โอเคครับ
พี่บอกอย่าเพิ่งอัพก็อย่าเพิ่งอัพเลยอัพไปมันก็เหมือนไม่ได้อัพเพราะเขายังไม่อัปเดตน้อง
เอ้าโดนหลอกเหรอพี่
หลอกเขายังไม่เสร็จ
ทำไมเสียงงอมอย่างนั้นไม่อันนี้พูดแบบไม่ได้โกหกแกล้งกันนะพี่ใช่ไหม
เอาจริงๆนะ คือกูรอ เขาเห็นเขาโพสต์มาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วกูก็มั่นใจแล้วแหละว่าน่าจะยังไม่เสร็จหรอกน่าจะวันสองวันอ่ะก็ลอง
แต่ก็วัดใจ
วันนี้ก็ลองไม่มีอะไรทำก็ลองไป
กดปุ๊บเหมือนเดิมเป๊ะใช่ไหมพี่
ใช่
พี่เกต
มีใครรับแทงกันแตก
ถ้าพี่อยู่ข้างผมนะผมจะโอบมือขวาผมไปกอดคอพี่แล้วบอกว่าเข้าใจความรู้สึกพวกผมยังพี่
กันแตก10 อันอันละ 80,000
เหมือนเป็นหนูทดลองอ่ะพี่ไอ้เหี้ยไม่ว่าจะเวล2เวล3อ่ะกดปุ๊บว่างเปล่า ลมตีหน้าเหมือนงัดตู้บ้านนะพี่
เหมือนตู้แล้วแบบไม่มีอะไรออกมานะ
เหมือนงัดตู้บ้านแล้วได้ปูน2 ถุงอะพี่จริงนะ แบบเหนื่อยแทบโอ้พี่นะกว่าจะตีรันฟันแทงพี่เนาะตีฟันแทงงัดร้านมาเสร็จปุ๊บ
อันนี้น้ำเงิน
ได้กว่าจะสุ่มออกอะไรนะ red key ไปตีเป็น part key เอไปตีเป็น dark key อีก แล้วก็ไปงัดบ้านปุ๊บงัดตู้ลม
อืม
เอาแดงกันแตก10อันมีใครรับไหม
แล้วเป็นไงบ้างพี่ช่วงนู้นที่นี่ที่นู่นพี่
เลท 80,000พอ
พี่เก็ตเหยียบนี่หน่อยพี่ พี่เก็ตผมหล่อไหมพี่ชายร่างนี้ผมหล่อไหมครับพี่
เทจะทำไมถึงไม่เปลี่ยนอ่ะ
แฟนผมซื้อแฟชั่นให้พี่ก็เลยไปเปลี่ยนหน้า31พี่
อ๋อหมูกลับมาแล้วเหรอ
อ๋ออยู่ตลอดครับพี่แต่ไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อ
ผมจะใส่เวลาจะขายหมูพี่เพราะว่าเวลาใส่แล้วคนในเมืองมันใส่พอใส่ตามแล้วราคามันขึ้นพี่ เย้เท่ปะ
เท่
เหมือนผู้นำแฟชั่นเลยพี่เนาะ
ใช่ใช่
พูดแอคอะ
แล้วไหนอะมีตัวข้างนอกอะยังอยู่ปะ
ฮะ อยู่ตัวข้างนอกก็อยู่ครับพี่อยู่ครับ
ที่เห็นแบบเอามาที่ไหล่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ครับพี่ใช่ครับพี่เกศ ติดตามทุกสถานการณ์เลยพี่เนาะ
เอาวันนั้นเข้าไปแซวอยู่
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ที่ดาวได้ข่าวหูรันจัดเลยได้ข่าวเขาซุกซุนเลยเลยพี่
ใคร
กากีนางฟิวไลโฮม
ไม่หรอก
แหม
แหม เอาพี่ก็แค่ไปแบบ
ทักทายนิดหน่อยพี่เหรอ
เปลี่ยนบรรยากาศเฉย
ไปข้างล่างเป็นไงพี่สนุกไหมครับข้างล่าง
ๆก็มันนะมันมีอะไรเล่นเยอะนะ
ใช่ไหมมันด้วยความมันใหม่ด้วยพี่เนาะ
ร้านพี่ไม่ได้งัดนะแต่ตีกันชิงบ้านอ่ะเข้าบ้านอ่ะ งัดบ้านแล้วตีกันอ่ะแบบ feel แบบตีมา25ก็25ชน18ก็18ชนอะไรเงี้ยสปริงที่นู่นตัวละ 7M อย่างเงี้ย
อ๋อของในบ้านมัน
ใช่
แพงนะพี่เนาะ
ไฟแลนเดอร์ตัวละ 20M อย่างเงี้ย
โอ้โหเนี่ยปวดหัว
ไอ airdrop CC เขาก็สนุกเนี่ยใช่ป่ะพี่เกศ
ใช่ใช่ครับ airdrop CC สนุก airdrop CC มัน feel แบบขับรถไปเล่นกันอย่างเงี้ย feel แก๊งอ่ะ ขับรถไปเล่นกันไปจอดไปรออะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บก็โยกไปอีกลูกนึงได้
คืออ๋อมันเป็น airdrop ที่นู่นเหรอพี่
ใช่ใช่มันเป็น airdrop แบบ ตีเพื่อแย่งเหรียญเหรียญหนึ่งเพื่อที่จะเวลาจะไปตีใครอ่ะ มันไปยื่นได้ ใช้30เหรียญมั้งยื่นเพื่อจะตีใช้เท่าไหร่เนี่ยแหละแล้วแต่
คือถ้าเข้าใจพี่ก็คือถ้าเราไม่มีเหรียญนั้นเหมือนถ้าเราไม่ออกมาเล่นกิจกรรมเราก็จะไม่สามารถตีใครในเมืองได้เลยถูกไหมพี่
ใช่แล้วถ้าเราไม่ออกไปเล่นนั้นอันนั้นเหรียญนั้นอ่ะมันก็สามารถเอาไปปัดได้ ถ้าโกยื่นพี่มาพี่ก็ต้องมีประมาณ10หรือ20เหรียญเพื่อที่จะปัดก็จะได้ protect เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
เฟี้ยวอ่ะพี่
มันยื่นตีได้อ่ะคือแบบไม่พอใจอะไรก็ยื่นตีแต่ว่าเวลายื่นอ่ะมันจะได้สูงสุดได้แค่30ใบมั้งแค่30ใบ
อ๋อแต่ก็ถ้าแต่ตกลงใบกันเองได้หรอพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เออมันได้มา30ใบนั่นแหละ
แต่25 คนนะพี่เนาะมันก็
ใช่ใช่
น่าจะมีวันหนึ่งอะ50ใบก็เหมือน50ใบที่เนี่ยพี่ฮะ feel นั้นอะ
อืม ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละยังไม่เคยยังไม่ตีเลยผมเพิ่งไปยังไม่ถึงอาทิตย์เลยรอแบบไอ้นี่ก่อน
โอ้ยไม่มีอย่างนี้ผมแอบดูของเต็มตัวหมดแล้วพี่
อืมใช่
มีมีดมีไม้มีปืนหมดแล้วนี่พี่ชาย
เหมือนมีปืนแล้วด้วยเลยอ่ะพี่เกต
มีแค่กระบอกเดียวเองคนอื่นเขาควักปืนแล้วปืนบอกสองไปทำอะไรใครเขาได้
<laughs>
ของใครพี่ตัวสองใครพี่
ที่
ของพี่เหรอ
ใช่ใช่
เหมือนจะขึ้นแบบเออ
ตีติดยากไหมพี่
ยากตีหนึ่งอ่ะไอ้บอกหนึ่งอ่ะยาก
แบบ จะไปบวกห้าเลยอ่ะใช่ปะ ใช่ป่ะพี่
เออ ยากนะ
บวกหนึ่งบวกหนึ่งพี่ตีกี่ทีพี่เกต
บวกหนึ่งตีไป30ที
บวกสองอะพี่
บวกสองก็ไม่เกิน5 ที
มันแพงไหมพี่ถ้าเทียบกับที่เนี่ย
ก็
แต่เงินที่นู่นมันเฟ้อกว่าปะ
มันหาง่ายอ่ะมันหาง่ายแล้วมันก็กล้าใช้เงินอ่ะ
สวย
อ๋อ
เออแบบมัน
มันหาจากอะไรกันพี่ที่นู่น
โหฟาร์มรอบเมืองทำที่นู่นมันฟาร์ม auto หมดเลยมั้ง
อ๋อ
เออ
อืม มันดีอ่ะที่นู่นมันที่พี่ไปอ่ะประมาณ3 วันอ่ะ4 วันอ่ะเทียตีกันสาม story อ่ะ
โห
แก๊งเทียเขาเหมือนเขาคุมอยู่ที่นู่นใส่สีขาวคุมอยู่
ว้าย ไม่เป็นที่หนึ่งไม่เป็นต่อรองใครนั่นคือแล้วมันถือถูกไหมพี่
ไม่หรอกเราก็ไป
เหรอ
เห็นมี
แบบไม่มีอะไร
เห็นมีโพสต์
แต่เดี๋ยวก็มีนะพี่
แบบได้ข่าวมีโพสต์ถามถามลูกอะถามกันด้วยใช่ไหมพี่แบบไอ G2N มึงอยู่ไหนวะอะไรอ่ะ
อันนั้นคืออะไรอะพี่ชาย
เอออะไรคืออะไรอ่ะพี่
ไอ้โกมันเส้นตีน
โอ้โห
<laughs>
เรียนเขา
เขาเรียกว่าเขาเรียก
เรียนเขาอยู่เป็นนะพี่เขาอยู่เป็นไหม
เขาเรียกว่าเอาหินโยนถามทางเฉย
อืมอยากรู้ว่าจะล่ำไหมพี่ถูกไหม
ๆใช่
แล้วสุดล่ำไหมพี่น้องน้องน้องหมึกเขามาคุยกับพี่บ้างไหมครับทักทายพี่บ้างไหม
ยังไม่เจอนะยังไม่เจอกันในเมืองเลย
โอ้โหยังไม่เจอหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงกันเหรอพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ยังไม่เจอเขาเลย ฟิลก็ลองไปดูดิลองไปเดินเล่นดู
ผมไม่เอาหรอกพี่ลองไปเดี๋ยวอยากเล่นพี่
โอ้ เออแล้วของโกเป็นไงโกก็แบบไม่ไอก็น่าจะโฟกัสอีสปอร์ตใช่ป่ะตอนนั้น
แค่นี้แค่นี้ ใช่ใช่พี่ใช่ครับช่วงนี้ก็
อืม
ให้พวกมาในเมืองก็อย่างที่เห็นนะพี่พี่เกตผมก็มีตี้สองตี้นะไอ้ดอกบ้านนะพี่
อืม แต่ก็จริงแหละอันนี้พี่ถ้าพี่เป็นเราตั้งแต่แรกอ่ะ
สองตี้สองตี้
มันเหนื่อยอ่ะตอนแรกก็คิดว่าเหนื่อยมันก็ไปได้พอจริงๆพอหลายๆอย่างพอมันเหนื่อย
ใช่
มันอาจจะ
มัน
ท้ออะเนาะมันมีแบบเหนื่อยๆมั่งอ่ะ
มันก็ อ่ะพี่พอพี่เกตลองไปลองเล่นสองเมืองอะพี่รู้เลยว่ามันแบบว่าก็ตรงนั้นก็เดี๋ยวมีหน้าที่ต้องไปเดี๋ยวมันต้องรันบางทีแบบตรงนี้เราก็รู้สึกว่าปล่อยได้ก็ปล่อยว่าพี่เนาะ
อ่าใช่ใช่
บางทีมันเราอ่ะพี่อย่างที่พี่อ่ะพี่ครับพี่เอาเงินทองมาทำอะไรพี่ตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออก็ลมตีหน้าพี่อะพี่ชายไอ้ดอกบ้านใหญ่ไม่มาก็ให้
อืม
พี่ผมก็ปล่อย
มันสำคัญแค่เวลสามเลยจริงๆพี่มอง
ใช่ถูกต้องครับพี่ถูกต้องครับ
หลังจากสี่ห้าสี่ห้าอะไรเงี้ยไม่สำคัญเลยฮอประตูหลังบ้านอะไรคือแบบ มัน
เฉยๆเลยพี่เนาะ
เออพี่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้อ่ะอ่ะอันนี้ถ้าย้อนกลับไปนะถ้ายากันตันกับยาวิ่งอ่ะอยู่เวลห้าเมื่อไหร่อ่ะนั่นแหละ
ครับพี่ โอ้
ใช่
เออนั่นแหละดิ
ถ้ากลับกันอ่ะคือมันไปแบบสุดท้ายอ่ะแล้วมันเป็นอย่างนั้นอ่ะพี่ว่าน่าจะมันกว่านะแต่มันไม่อยู่ช่วงเวล3ไงมันเลยทำให้แบบ
ว่าแค่เวล3ก็ยากแล้วพี่
แต่ถ้าเป็นอยู่เวล5จริงๆอ่ะพี่มองว่าแก๊งอ่ะหลายๆแก๊งอ่ะมันจะออกมาเล่น เพราะเหมือนพอเราเวล3ปั๊บแก๊งนั้นก็สู้ไม่ได้แก๊งนี้ก็สู้ไม่ได้มันก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากขึ้นอะเนาะวิ่งตันอะไรเงี้ยเนาะใช่ปะล่ะ
พี่ใช่ครับ
มันก็เลยเนี่ยมันก็เลยมีแค่เองกับพี่ ที่มาเล่นเพราะว่าเรามีโต๊ะคราฟไงคนอื่นต้องมาซื้อเราเพื่อที่จะเล่นแล้วยิ่งไม่ได้อ่ะมันก็ยิ่งจากหมด แค่5%กลายเป็น10%ของแก๊งอะไรเงี้ย
ใช่
นั่นแหละแต่ก็เหมือนเดิมพี่ก็มานี่ทุกวันแบ่งเวลามันเวลาไม่ตรงกันไง มันสบายตรงนี้แหละ
เวลาไม่ตรงกัน
แบบดีเลยแหละ
<coughs> ลั่นเลยพี่ชายใช่ไหม
แบบมานี่เล่น airdrop เสร็จแล้วช่วงหลัง airdrop อ่ะของที่เนี่ยมันไม่มีอะไร พี่ก็ไปเล่น airdrop ที่นู่นต่อ พอจบ airdrop ที่นู่น ทำอะไรนู่นทำนี่เสร็จก็เนี่ยมานี่ใช่ แต่เหนื่อยนะอ่ะแต่ก็สนุกไงมันมีอะไรทำเพิ่มขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวโกก็คอยดูเร็วๆนี้นั่น
ครับรอติดตามนะพูดจริงนะพี่ผมยิ่ง FC เลยเนี่ยพี่ผมดูพี่ทุกวันนะพี่เกตจริงนะ
จริงครับ
พี่ไปต่างเมืองผมเปิดดูเลยแหละพี่รอดูเลยอ่ะเอาง่ายๆกินข้าวก็นั่งดูพี่อ่ะเดี๋ยวเนี้ย
รอดูไอ้เกตมันโดนกระทืบใช่ปะ
ไม่อะไรเฮ้ย
ต้องดูมันกระทืบคนอื่นสิครับพี่
อ๋อ
ไม่พูดเลยไม่มีนะครับพี่
ไม่มีนะครับอันนั้น
แม่งโดนเธอ
ที่ผมรู้จักไม่เคยโดนใครกระทืบ
ถูกครับ
ต่อให้โดนกระทืบ มันจำแล้วมันเอาคืน
เออ
ถูกไหมพี่
เนาะจริงปะ ไม่ใช่หรอก
ถ้าไม่โดนกดถ้าไม่มันก็ไม่มีเสน่ห์ของ FiveM ถูกป่ะพี่
แต่ถ้าใครไม่ทำอะไรเราจะทำอะไรเขาทำไม
ถูกพี่ถูกล่ะแล้วใครที่มันแหลมใครที่มันแบบว่าป้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามันไม่ทำอะไรเราตอนเนี้ยแต่ถ้าเราอยู่แข่งขึ้นมาเมื่อไหร่มันสวย
อุ้ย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 
ว่า บอกให้นะพี่ มันไม่ได้สวยธรรมดานะพี่เกต มันโคตรสวยเลย
ไม่หรอกพี่อะซุนอยู่เชื่อดิของนำเขาไอ้ตามเขาเยอะจริง
ๆไม่พี่เกตแต่ผมเข้าข้างพี่นะไอ้ว่าวมันชอบเรียกพี่ในรายการ
ๆเมื่อกี้พี่ก็ไปคุยกับมันมาเว้ยมันเรียกว่าไงบ้าง
เรียกว่าไงพี่ชาย
มันเรียกพี่อ่ะ
เรียกพี่นะหลายอย่างเลยพี่ให้ผมพูดเลยพี่เกตที่มันบอกที่มันสั่งผมพูดด้วยพี่เกตไอ้ว่าว
สักหน่อยนะสักหน่อยนะ
อ่ะมันเรียกพี่ว่าสเก็ตแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์นะหนึ่งนะ นางฟ้าแลนกลางยมทูตผีร้ายปีศาจโอ้มันเยอะอะพี่
อืม อันนี้มันวอนเนาะเมื่อกี้ตอนประมูลอยู่พี่ก็ไปมันก็พูดเมื่อกี้นะแต่มันบอกว่ามันไม่ใส่ชุดแก๊งนะครับมันมีแบ็คเป็นแอดมิน
มัน ครับ
โอ้โ
โอ้โห
บอกอย่างงี้
โอ้โหเฮียมันอย่างนี้มันก็แหลมแต่พี่ได้ยาวเลยพี่เนาะ
ห
เออมันแหลมมันแหลม
มันก็แหลมแต่ผมเหมือนกันมันแซะผมบอกโก๋ลีคนดีคนเดิมอะไรมันบอกคนดีคนมันบอกไงพี่ว่าไงไอ้ว่าวอ่ะ
มันบอกว่าโกแบบเออเมื่อก่อนแบบเออพี่โกทักกับครับครับว่าอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้โกเอ้ยเดี๋ยวก่อนคุยกับแก๊งก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะ อืม พี่เกตคนเรามีธุระแกนะพี่เนาะเราไม่ได้ลืม
เออ
เออ
น้องก็ดีกว่าใครบางคนแล้วกันพี่ที่แบบว่าที่มีคนทักแล้วก็บอกแล้วก็จำไม่ได้เลยดีกว่าพี่เนาะเขาตั้งใจมาทักก็จำไม่ได้เลยพี่เนาะ
เมื่อวานเหมือนไอ้บอกมันจะแซวจังหวะไอ้ช็อตที่เกตขึ้นหลังคาด้วยนะ
ใครวะ
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
โอ้โหเอามันเอาพี่พังอ่ะ
อ่ะ
ที่มันบอกที่มันบอกว่าตอนซ้อมนี่หลาย take จัดเลยนะครับสเก็ตแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ว่าเงี้ย
อืมใช่พี่เกต
มันคือเฮียอะไรดินแดนมหาประจันมั่งเดี๋ยวนางฟ้าแลนกลางมั่งอะไรมั่งกูก็ไม่รู้นะว่าจริง
ไม่พี่ ไอนางฟ้าแลนกลางผมไม่รู้เว้ยพี่แต่ดีทางอาจารย์อ่ะพี่เข้าใจไหมว่าสเก็ตแลนด์แล้วมันพี่เข้าใจไหมคำว่าแลนด์อ่ะพี่
เออ
ๆอ๋อเออ
มัน
เออ
ก็มันต่อไปนะ
แบบว่า ใช่มันแบบต่อแล้วแบบมันดูเข้าดีพี่นึกออกไหมแต่ไอนางฟ้าแลนกลางที่ผมไม่เข้าใจเหมือน
เออ เดี๋ยว
เออ
แซะพี่ในเมืองนะ
พี่ว่ามันน่าจะมี
เออเออจริงนะ
พี่ว่ามันอ่ะมีปัญหากับพี่จริงๆนะไอ้ว่าวอ่ะ
ใช่ผมว่ามันตั้งใจไว้พี่
ทุก ทุกการประมูล
โอเค จบพี่วงการผมทุกอย่างอ้าวปันนอกคอกนาโอซี
อืมคือง่ายๆเลยหนึ่งเลยหนึ่ง ไม่ว่าจะประมูลแต่ละประมูลอ่ะแรกๆนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวรถสี่นะครับเดี๋ยวสเก็ตแลนด์ออกปล้นนะครับกับครอบครัวเนี่ย
เอ้า
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันพูด
แล้ว
ไอ้ว่าว
อย่างนั้นน่ะ
เออ
ทำไมพูดกันล่ะ
เอ้า
แล้วแบบหนึ่งแล้วพออีกประมูลหนึ่งเอาครับเอาแล้วสเก็ตแลนด์อันนี้ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับเขาน่าจะมี ถ้าใครที่ไปทำงานดำต้องระวังตัวไว้นะครับเนี่ย มันทำให้พี่เสียหายจัดเลยนะเว้ย
เอา เอาเรียบร้อยดิ
เดี๋ยวแม่งเจอเดี๋ยวก่อน
เหมือนการเป็นการใส่ความนะอันเนี้ย
เออ เดี๋ยว
เออว่ะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอก่อน
ไม่พี่ไอดินแดนพระอาจารย์ผมยังเข้าใจได้นะพี่แบบว่าแบบว่าแบบคำทรงคำสร้อยนักพากย์พี่เนาะแต่
มันเป็นคำเออเป็น คำพ้องไง
เออ
นางฟ้าแลนกลางกับสเก็ตแลนด์ไม่ได้เกี่ยวอะไรข้องอะไรกันพี่แ
เออ เออ
แล้วหมอกล
ละแลนกลางคือแลนที่
นั่นแหละดิ
หมอเกตเด็ก
พี่อยู่ โอ้โหมีนะมี
มาใส่กูหมดเลย
เห็นพี่
เออ
มันเอาพี่สุดจริงว่าวอ่ะพี่
ต่อหน้าเป็นไงครับครับพี่เกตครับ
ครับพี่เกต
โอ้ย
ครับพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่ผมไปก่อนแต่พอภาค
ครับ แล้ว ภาคอ่ะพี่
อยู่นอกมาว่าครับผมเดี๋ยวมาเจออันนี้สเก็ตแลนด์นะครับหมอนะครับฉายาที่เขาเรียกกัน
โอ้โห
เออ
นะครับ
โอ้โห
โอ้โหชัดเลยอันนี้ชัดเลย
เอางั้นนะพี่คนดู 4-5 พันมันขายพี่พัง
อืม
หักหน้าพี่จัด
มันเอากูจัดมันเอากูยับ
อืม
เมื่อกี้ก็เอากู
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้
เออเมื่อกี้มันหมาดเลย
โดนประมูลเหรอ
แล้วบอกแล้วมันพอมันบอกพูดเสร็จบอกมีปัญหาข้องใจอะไรเดี๋ยวผมให้นายกทับได้ให้หมดเลยนะพูดอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้แม่งใส่สูท SMD เมื่อไหร่ก่อนเดี๋ยวเจอกู
โอ้
ให้
โหเรียบร้อย
มันใส่เกราะไอ้ถอดเสื้อที่มันใส่เกราะนั่นแหละ
ครับผม
เออให้มันใส่
โอ้โห
ไอ้ตัวถอดเสื้อใส่เกราะนั่นแหละเดี๋ยวกันเดี๋ยวเจอกู
สวยนะ ไม่ได้สวยธรรมดานะอันเนี้ย
โอ้สวย
เออเดี๋ยวมันเจอกูเดี๋ยวกัน นั้นอยู่กันสามคนใช่ปะ
ใครพี่
ตอนเนี้ยก็ให้มันแบบ เห็นหมูป่ะเห็นหมูป่ะเห็นหมูป่ะ เลี้ยงหมูให้อิ่มอิ่มชมพูชมพู
อุ้ย
แล้วรอกินแล้วรอแลกกินไปทีเดียวพี่เนาะ
ใช่ใช่เห็นว่าแบบรอแร่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนโตเต็มไหวอ่ะ
เดี๋ยวพอตีก็ไม่ต้องถามหรอกว่าโดนตีเพราะอะไรเพราะไอ้ว่าวเลย
โอ้
มันไม่ชอบใจพี่เนาะ
เออไม่ชอบใจ เดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่เลยเดี๋ยวรอแบบไอ้นี่เลยเดี๋ยวรอ
ลองใส่สูตรเลยพี่เนาะ
เออเรามาใส่สูตรเมื่อไหร่เจอกู
สวย สวยจริง
แล้วไม่ใช่เฟอร์ธรรมดาด้วยนะ
โอ้ เสียงกูหายคุยเอ้ย
เชียร์หนักไปหน่อย
พี่เกียร์ผมตะโกนจนคอผม
เสียงแหบจัดเลยเหรอ
รออะไรอะพี่
มันโคตรมันอ่ะพี่
เมื่อกี้ว่าจะดูน่าจะแต่งตัวอยู่เมื่อกี้แต่งตัวเป็นชั่วโมงเลยอดดูเลยว่ะ
แต่งตัวไม่อยากแต่งตัวแบบไม่อยากดู
คนล็อกเกอร์
ไม่แต่งตัวเออเนี่ยเห็นว่าแบบรอเผื่อมีแบบพวกแหลมๆมันจิ้มอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ
ดีนะ
เดี๋ยวพี่ขอไปนู่นก่อนน้องไป
ได้ครับพี่เกตสู้ๆนะพี่ดาวพี่เกตพูดจริงนะ ถ้าจะตีกับผมแล้วมันมีเรื่องแหลมแบบพี่สกิดพี่ข้างนอกก็ได้พี่ผมอยากดูพี่
ได้
เผื่อบางทีผมไม่ได้ติดตามตลอดเวลา
ได้ครับน้องชายโอเครอดูพี่โดนกระทืบเลยนะ
ไม่ผมรอดูพี่กระทืบหมึกครับเพราะว่าไอ้หมึกมันหนีนะมันหนีนะมือผมไปไงผมกระทืบมันทุกที่แล้วที่นี่ผมไม่กระทืบเลยมันหนีผมพี่ว่าไง
โอ้โห เอ็งก็อยากกระทืบมันเหมือนกันเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้โหมันทำไมมันช่างไอ้โกกับไอ้นั่นมันก็อยากกระทืบนะไอ้โกไอ้ล็อกเนี่ย มันทำอะไรไว้ขนาด
ของมันรู้มือครับพี่แต่หมึกแล้วน้องมันก็น่ารัก
มันก็น่ารักแต่แค่อยากกระทืบแบบอยากสอนสั่งสอนนะเนาะ
ด้วยถูก ถ้าพูดเหมือนหมึกน้องรักพี่ที่ไหนก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องแบบเล่นด้วยกันทุกที่ไปอะไรอย่างนี้น้องรัก
ขนาดไอ้โกมันโทรไปบอกให้อยู่ด้วยกันยังไม่อยู่เลยพี่ว่าไง
แต่พี่เกตฟังผมนะพี่แล้วมันบอกผมว่ามันจะมาลาผม ไม่มีนะ
ดูดิ
ไม่มีนะครับผมบอกนะไม่มีนะ
การล็อตที่25ของไดเบิลเฮดโกลี โอ้โห มี ปืนหนึ่งกระบอกคู่ใจ
ไม่มีหรอกครับพี่เอาเงินไหนมาซื้อปืนครับพี่ กาชาที่นี่ผมยังงอมแต๊กอยู่เลยพี่เอ้ย
ทำไมมันรวยไม่ใช่เหรอไอ้มันรวยนะเข้าคุ้มนี่ใช่ปะ
แต่ผมไม่เหมือนไม่ค่อยได้พี่ชาย
ใช่เหรอไม่คุ้มเหรอ
ไม่คุ้มเท่าไหร่พี่
ทำไมคนอื่นว่าคุ้มหรือราคาของตอนนี้มันถูกเปล่า ใช่ปะมันต้องเก็บไว้ปะเนาะ
ใช่พี่มันเอาไงนะ
อย่าถามคนข้างๆเองอ่ะพ่อค้าไม่ใช่เหรอ
พี่ฟู
โอ้ไม่ใช่พี่
อ๋อ ซื้อมาขายซื้อถูกขายแพงอะไรเงี้ย
เอ้ยคนดูก็พิมพ์อะไรกัน DMH สโกแลนโก
สโกแลนด์ฮะ
โกแลนสโกทำไมต้องเป็นสโก
สโก
นั่นมันสเก็ตป่ะ
พี่น้องสเก็ตนี่
พี่น้องสเก็ตสโกมันไม่มีชื่อแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
สโกแลนด์
เออ
ไอ้เหี้ยสโก
โกรีแลนด์อะไรเงี้ยเหรอ
เออไว้ก่อนเลยถ้าเล่นอาวุธเท่ากับฮะบาร์กี้
โอ้โห
โอ้โห
โกเหมือนกูเลยนะเว้ยบางทีนะเว้ยเราเล่นปืนอ่ะเข้าใจไหมว่าปืนเรายิงเว้ยพอยิงปั๊บปั๊บปั๊บแต่พอเราเข้าไปตายฟรี แต่จังหวะกูยิงคือกูก็ช่วยเพื่อนมันก็เหมือนช่วยหนึ่งชีวิตนะเว้ยเออ
พี่ผมเบรกให้ตั้งเยอะ
จริงเวลาเรายิงชุบเราก็ช่วยใช่ไหม
หน้าแดงลุกมาสวนไม่มีชมแต่พอเราจังหวะเปลี่ยนอาวุธปุ๊บผมวิ่งไปตรงกลางคลิกขวาตัวลำ
เออ
ตีหลังตาย
แตกงง
อ่ะแล้วเวลาถือปืนอ่ะเวลามันตายอ่ะ มันก็ตายง่ายอยู่แล้วคือถ้าใครล้วงอ่ะถ้ามันถึงอ่ะก็คือมันก็แค่อนิเมะอ่ะใช่ไหม เออมึงจะให้แบบปืนหลบซ้ายแล้วก็ไอ้นี่รอเหรอคือเชิงไว้อย่างมันไม่ใช่อาวุธถ้ามันถึงตัวเราจริงๆอ่ะมันก็ตายง่าย
ใจเย็นหน่อยพี่เหมือนความในใจเลยพี่
เฮียเอ้ยแม่ง
มันโดนหนักเลยพี่
แม่งเดี๋ยวยิงเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เอ้ยยิงใครพี่อันนี้
โกพี่ปืนบอก5แล้วนะเห็นปะ
ยังเห็นสีแดงเลยพี่
อ๋อเหรอ
ไม่สีมันบักไงสีมันบัก
ถ้าบักผมน่าเชื่อแล้วพี่เมื่อกี้มันแดงเลยพี่ชาย
อ๋อเหรอโอเค เฮ้ยแม่งตีจนท้อว่ะไม่ได้อะไรเลย
เย็นหน่อยพี่ไหวอยู่
พี่ตีทุกวันเลยนะวันละ4วันละ3วันละ5หยอดหยอดไปเผื่อดวงดีมั่งอะไรเงี้ย
ผมเก็บไว้ทีเดียวแล้วผมตีไม่ติดผมน่าจะเจอผมพี่นั่นน่ะวาโลพับจีอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไปฝึกยิงนู่นดีกว่าใช่ปะ
ใช่ใช่พี่ผมว่ามันไม่น่าปัญญาอ่อนผมจะตีแล้วพี่ผมจะตี60ทีมัน120 ล้านเลยนะพี่เกตเนาะทีละ2 ล้านนะพี่
ใช่
แล้วพี่ดูออฟฟิศตอนนี้ดิโอ้โห เอาตรง
ยังแพง
พี่เกตขอหยาบหน่อยดิพี่ให้พ่อมันซื้อตอนนี้พี่เลย6-7 พันอ่ะเฮียตอนเนี้ย แม่งไม่สนใจแม่งไม่สงสารคนหาเลยเฮีย
เฮียดำน้ำ
หาโคตรยากเลย
มันต้องดำน้ำป่าวะ
มันต้องไปขุดหิน
ขุดนี่หว่า
หลายอย่างอ่ะพี่มันหลายอย่างจริงหลายอย่าง
copper ก็แพง
โอ้โห copper เลย30,000
เฮียให้พ่อให้แม่มันซื้อเถอะเนาะ
เออรออะไรอ่ะพี่
กูไม่ตีก็ได้กูเชฟบอกสี่ก็ได้แค่ระยะเพิ่มกูวิ่งเข้าไปใกล้หน่อยหนึ่งก็พอแล้วระยะเท่ามึงละ
ยางกูยิงแตกแล้วกูเอาเงิน
แค่นั้นพอแล้ว
เออ
เอาเงินไปแบบต่อยอดทำอะไรดีกว่า
ใช่ใช่เนาะ ขายแรกเป็นเงินแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ได้เป็นเงินแดงใช่ครับพี่ใช่ครับใช่
rate แบบ1 ต่อ 1อะไรเงี้ยเงินดงเงินแดงโพสต์ขายดีกว่าเนาะ
ใช่ครับพี่1 ต่อ 5อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวซวยหมดเนาะไปดีกว่าเจอกันเนาะ
ครับไว้ก่อนนะพี่เนาะเพิ่งโดนไปเลยพี่เนาะพี่ชาย
เออเนาะ
โอเคครับพี่อยู่ครับพี่เกต